ถ้ามอง message นั่นนะก็คือบอกว่าเอาจริง ถึงเวลาก็บุกเลยวันนี้ก็หมายความว่าเป็นขั้นสุดท้ายของการซ้อมรบแล้วล่ะส่วนจะบุกจริงไม่จริงอีกเรื่องนะแต่ตอนนี้คือ step ของเขาเนี่ยคือสุดทางแล้ว4กองเรือไม่ใช่4ลำนะมันเป็น4กองเรือมีเรือประมาณ100ลำเรือที่จีนจะมีใช้ได้ถ้าใช้ในทางฟากเนี่ยประมาณ173หรือ180ลำส่วนตัวไต้หวันเองเนี่ยก็สู้ไม่ได้หรอกมันห่าง1 ต่อ 5แต่ปัญหาคือข้างหลังไต้หวันคือใครแล้วจีนจะเสี่ยงเรื่องนี้ไหมข้างหลังไต้หวันเนี่ยมันไปผูกพันกับพวกอินโดแปซิฟิกไม่ใช่เฉพาะตัวของจีนก็จะมีของญี่ปุ่นมีของเกาหลีใต้ ของสหรัฐนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาและยังรวมถึงอินเดียซึ่งอาจจะไม่เป็นกลางเมื่อถึงเวลาซึ่งตอนแรกที่เริ่มต้นเนี่ยมันจะต่างกัน5เท่าพอทุกอย่างมาครบเนี่ยมันก็จะเสมอกันอยู่ที่ว่าใครจะเก่งกว่าใคร
มีอะไรไปจุดชนวนที่ทำให้เกิดการต้องมาปฏิบัติการซ้อมรบแล้วก็ขู่กันแบบดุดันแบบนี้ค่ะ งาน Follow the Future 2024 เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ซื้อบัตรได้ที่ Zip Event อาจารย์คะปฏิบัติการล่าสุดของจีนนะคะ Joint Sword 2024B ที่จู่ๆก็เกิดขึ้นในวันนี้ แล้วไม่ระบุด้วยว่าจะซ้อมไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นสัญญาณอย่างไรบ้างคะที่อาจารย์วิเคราะห์ได้ว่าจีนเนี่ยเขาต้องการส่งแมสเซจอะไรไปถึงไต้หวัน
คือถ้ามอง message นั่นนะก็คือบอกว่าเอาจริง ในการที่บอกว่าซ้อมรบโดยไม่กำหนดเวลาก็เหมือนที่รัสเซียเข้าไปซ้อมรบอยู่ริมของยูเครนนะถึงเวลาก็บุกเลยนะครับอันนี้ก็หมายความว่าเป็นขั้นสุดท้ายของการซ้อมรบแล้วล่ะเต็มที่แล้วพร้อมที่จะบุกได้ส่วนจะบุกจริงไม่จริงอีกเรื่องนะ แต่ตอนเนี้ย คือ step ของเขาเนี่ยคือสุดทางแล้วพร้อมที่จะบุกได้4กองเรือไม่ใช่4ลำนะมันเป็น4กองเรือมีเรือประมาณ100ลำถ้าจำไม่ผิดนะครับ เรือที่จีนจะมีใช้ได้ถ้าใช้ในทางฟากเนี่ยประมาณ173หรือ180ลำตีซ้ำไม่เกิน180ลำนะครับ ส่วนตัวไต้หวันเองเนี่ยก็สู้ไม่ได้หรอกมันห่าง1 ต่อ 5แต่ปัญหาคือข้างหลังไต้หวันคือใคร แล้วจีนจะเสี่ยงเรื่องนี้ไหมนะครับ แล้วก็ข้างหลังไต้หวันเนี่ยมันไปผูกพันกับพวกอินโดแปซิฟิก ไม่ใช่เฉพาะตัวของจีน ก็จะมีของญี่ปุ่นมีของเกาหลีใต้ของสหรัฐนะครับออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดา และยังรวมถึงอินเดียซึ่งอาจจะ ไม่เป็นกลางเมื่อถึงเวลาแม้จะเป็นบริกด้วยกันอาจจะไม่ใช่นะครับ แล้วยังมีกองทัพเรือที่5ก็คือเรือของ สหรัฐกองเรือใหญ่เนี่ยที่อยู่ที่ตัว ที่ตะวันออกกลางแล้วก็ที่สหรัฐนี้มีต่างหากอีกกองเรือหนึ่ง ถ้ามาก็เป็น3กองเรือของสหรัฐมา มีเกาหลีใต้มีญี่ปุ่นซึ่งตอนแรกที่เริ่มต้นเนี่ย มันจะต่างกัน5เท่า พอทุกอย่างมาครบเนี่ยมันก็จะเสมอกันทีนี้ <laughs> อยู่ที่ว่าใครจะเก่งกว่าใคร นะครับอันนี้เป็นฉากใหญ่ต้องพูดให้น่ากลัวไว้ก่อน นะครับเพราะว่าโอเคนี่กำลังจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วนะ แต่คิดว่าในส่วนตัวยังไม่เกิด เพราะว่า ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับจีนก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวของจีนเองเนี่ยข้างในก็ยังมีปัญหาอยู่ แล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดเรื่องของน้ำมัน เนี่ยที่จีนเนี่ยยังไม่สามารถจะทะลวงผ่านพม่า หรือทะลวงผ่านไทย ที่จะเอาน้ำมันจากตะวันออกกลางมาได้เห็นไหมครับ และยังมีปัญหาของเกาะเซนโกกุที่ตัวของจีนก็อยากได้จากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็ไม่ยอมให้ แล้วก็บอกเป็นของเขาอะไรเงี้ยที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยพร้อมจะระเบิดมาได้แต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาของจีนในเวลานี้นะครับแต่ว่าการซ้อมรบเนี่ยมีปัญหาแน่ครับ
ค่ะอาจารย์มองว่า ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยที่เขาตัดสินใจจู่ๆซ้อมรบขึ้นมานะคะมันมีแรงจูงใจอะไรหรือว่ามีอะไรไปจุดชนวนที่ทำให้เกิดการต้องมาปฏิบัติการซ้อมรบแล้วก็ขู่กันแบบดุดันแบบนี้ค่ะ
ก็คำพูด ของทางฝั่งไต้หวันนะครับที่เขาพูดว่า เรามีพลเมืองอยู่23 ล้านคนนะครับ23 ล้านคนเนี่ยเราจะไม่ไปอยู่กับใครละอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ยอมรับระบบที่จะไปอยู่เป็นฝ่ายเดียวกับจีนต้องเข้าใจว่า คือมันมีสองเรื่องของไต้หวันที่มันซ้อนกันอยู่ เรื่องหนึ่งก็คือไต้หวันเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นจีนนะ ตอนหลังสงครามโลกครั้งที่2ใช่ไหมแล้วตอนนั้นกับแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นจีนคอมมิวนิสต์เข้าไปไม่ได้รับการรับรองจากสหประชาชาติ เราพอถึงสมัยนิกสันเนี่ยอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเพื่อจะไปขายกับรัสเซียก็มาคุยว่าเอางี้ไต้หวัน ผมจะขอให้ คุณเนี่ยสละ ตำแหน่งใน สมาชิกสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยนะครับ ออก แล้วก็ ออกเหมือนก็ไม่เหมือนก็ออกจากสหประชาชาตินั่นแหละนะครับ แล้วก็ให้จีนมาแทนเพื่อที่ได้สงบศึกของทางด้านค่ายคอมมิวนิสต์แล้วก็จะได้ ไปสู้กับรัสเซีย ทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาเนี่ยเคยเป็นประเทศคือมันยังไม่เคยถูกครอบครองโดยจีนนะก็ถือว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนครอบครองมาก่อนใช่ไหมอันที่สองก็คือชาวไต้หวันเองเนี่ยที่ไม่ใช่คนที่มาจากก๊กมินตั๋งเนี่ย เขาไม่เอาจีนเขาไม่เอาก๊กมินตั๋งแต่แรกด้วยซ้ำไปก็ถือก๊กมินตั๋งเป็นคนอื่นตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ แล้วพอเป็นการเลือกตั้งไปเรื่อยๆในเสียงส่วนใหญ่ในเกาะเนี่ยมันก็เป็นคนไต้หวันแท้ๆไงมันไม่ใช่คนจีนจากก๊กมินตั๋ง พรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยเป็นพรรคที่โปรจีนแล้วตอนนี้คือหมายความว่าอยากจะกลับไปจีนเต็มแก่แล้วอยากจะร่วมกับจีนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็แพ้การเลือกตั้งมา 2-3 รอบแล้วไม่สามารถจะสู้ได้แล้วแพ้ขาดเลยเหมือนกับว่าคนไต้หวันเนี่ยเขารู้แล้วว่า ถ้าเดินแบบฮ่องกงเนี่ยจะลำบากคือถ้ายอมสักนิดนึงเนี่ยไม่ได้ละ ยอมสักครึ่งนึงยอมสักส่วนหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ลุกเข้ามาหมดตอนนั้นไต้หวันก็สู้เต็มที่เลยแล้วไม่สนใจใครด้วยถ้าจะเกิดเหตุก็เกิดเหตุไป ถ้าเกิดสมมติว่า มันเกิดเหตุการณ์รบกันจริงเนี่ย ถ้าจีนยังไม่สามารถสร้างไอ้ชิปขึ้นมาได้ทันหรือว่าสหรัฐยังไม่สามารถสร้างชิปขึ้นมาทันไต้หวันได้คือ TSMC นะมันมีชิปใช่ไหม ชิปที่ใช้ทั่วโลกประมาณ ครึ่งหนึ่งของโลกใช้ของเขาอยู่เนี่ยแต่เขาหยุดผลิตปั๊บเนี่ยมันเป็นอัมพาตทั้งโลกเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ไต้หวันเป็นไม้เขาเรียกว่าเป็นไม้เด็ดของเขาอยู่ นะซึ่งทำให้ทั่วโลกเนี่ยต้องดูแลไต้หวันพอสมควร ดังนั้นเขาเลยถือว่าโอเคถ้าจะลนบุกเนี่ยเขาไม่ใช่ คนที่ไม่มีอะไรเลยนะเป็นตัวเปล่าๆแต่ว่า มีข้อแลกเปลี่ยนให้ทางตะวันตกให้ทางสหรัฐเนี่ยมาช่วยแล้วทางสหรัฐเองเนี่ยถ้าถือโอกาสนี้หมายความว่าเกิด กรณีของทะเลจีนใต้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้อิทธิพลของจีนลดลงหรือเปล่านะนั่นเป็นสิ่งที่ตัวสหรัฐเนี่ยอยากที่จะสถาปนาให้ไต้หวันเนี่ยแข็งแรงกว่านี้ แต่ต้องเข้าใจว่าตอนนี้แม้ว่าพยายามจะช่วยไต้หวันยังไงก็ตามสหรัฐก็ยังไม่ให้อาวุธอย่างดีให้กับไต้หวันนะเพราะยัง พูดง่าย F-35 เนี่ยไม่ให้ไต้หวันเพราะอะไร เพราะว่ากลัวว่าถ้าจีนยึดได้เนี่ยเทคโนโลยีของ F-35 จะตกอยู่ที่จีน
อืม
ก็ยังกลัวอยู่ว่าจะโดนจีนเหมือนไทยนี่แหละไทยเนี่ยคือการเดี๋ยวจะไปจีนเดี๋ยวจะมาสหรัฐเดี๋ยวจะไปจีนสุดท้ายเขาก็ไม่ให้เพราะเราทำท่าจะไปทางจีนเขาก็ไม่ให้
ค่ะ
ทางไต้หวันนี่ถ้าเกิดโดนจีนยึดปั๊บ ไอ้เทคโนโลยีของ F-35 ไปอยู่ทางนู้นปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่ให้ เขาก็คิดว่าไม่ให้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าเขาพร้อมที่จะคุ้มครองให้ ซึ่งก็ต้องใช้ญี่ปุ่นใช้เกาหลีใต้ซึ่งเราต้องดูต่อไปว่าการขยับตัวในของญี่ปุ่นเนี่ยมีไหม ถ้าญี่ปุ่นยังนั่งนิ่งๆเนี่ยก็แสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มที่บอกว่าไม่ถูกนะอันนี้แสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าจีนเนี่ยเริ่มจะขยับเกินเส้น ที่เขาจะต้องระวัง ซึ่งตรงนี้เหมือนกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นแนวหน้าของสหรัฐ ในการที่จะดูแลทางทะเลจีนใต้นะครับแล้วก็ ตัวสหรัฐเองเนี่ยต้องใช้เวลาสมมติว่ารบกันจริงเนี่ย สมมติว่าจีนถ้า จะบุกจริงๆเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ3วันในการจัดการอะไรต่างๆคือทำตัวจริงละลุยเริ่มยิงเข้าใส่ไต้หวันนะฮะแล้วก็ ลำเลียงพลเข้ามาข้ามน้ำมา100 กว่ากิโลแล้วก็ไอเรือต่างๆที่อยู่เนี่ย เขาก็ล้อมดักไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเครื่องบินขึ้นกันก็สู้กันทางอากาศก็ใช้เวลาประมาณ3วันเนี่ย3วันนี้ก็จะดูว่าจะขึ้นบกได้ไหม ถ้าช้าไปกว่านั้นนะครับ ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเริ่มขยับ เข้ามาเพื่อจะมากดดันทางเกาหลีใต้ก็น่าจะขยับซึ่งทั้งหมดใช้เวลาประมาณ10กว่าวัน แล้วก็ประมาณ 15-20 วันเนี่ยกองทัพเรือของกองทัพเรือที่7เนี่ยของสหรัฐก็น่าจะเข้ามาได้ ถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้เรียกว่า potential หรือ center of gravity เนี่ยคือศูนย์ข้ออำนาจเนี่ยมันเริ่มสั่นดังนั้นเนี่ยจีนถ้าจะบุกไต้หวันต้องให้เสร็จภายใน10วัน ถ้าเกินกว่านั้นจะเริ่มมีปัญหาแล้วพอสหรัฐเข้ามาได้ปั๊บเนี่ย มันก็จะเกิดการแค่ว่าหยุด คุมเชิงกันอยู่และช่วงหลังจากนี้สหรัฐก็สามารถที่จะเอากำลังจากกองทัพเรือที่5จากทางตะวันออกกลางมาได้มันก็จะกลายเป็นว่า มีแล้วก็ตัวที่ตัวกองทัพเรือที่เป็นตัวสำรองไว้ที่ตัวสหรัฐเองเนี่ยก็จะเดินทางมาทีหลังก็จะมาถึงพร้อมๆกับกองทัพเรือที่5มันจะกลายเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน3ลำอันนี้มันทำไมต้องเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเพราะว่า เครื่องบินของจีนที่จะใช้ด้านนี้ ประมาณ 1,200 ลำมันมีเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่2ลำนะก็จะใช้ประมาณ 1,200 ลำแล้วก็บินมาจากแผ่นดินใหญ่ซึ่งไม่รู้เท่าไหร่แต่ทั้งหมดเนี่ยมีไม่เกิน 3,000 แต่สหรัฐนี่มีหมื่นกว่าลำ คือถ้าสู้จริงสหรัฐมาสู้จริงมีเป็นหมื่นลำแต่โอกาสที่จีนเนี่ยจะสู้สหรัฐไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นสงครามจำกัด คือจะต้องมีการบอกว่าเรื่องนี้คือแค่ไหน ไม่ลามไปกว่านั้นนะถ้าไม่ลามไปกว่านั้นก็ใช้กองทัพ ใช้เรือเครื่องบินแค่2ลำนะครับแล้วของสหรัฐก็มาเรือเครื่องบิน3ลำมันก็กลายเป็นว่า balance ได้อาจจะมีการ ตกลงกันหยุดยิงอะไรก็ว่าไป น่าจะออกมาทางนี้แล้วก็ หลังจากนี้สหรัฐก็จะไม่น่ายุ่งแล้วล่ะเพราะว่าการที่จีนออกตัวเรื่องการทำสงครามเนี่ยจะทำให้ระบบเศรษฐกิจของจีนเนี่ยทรุดทันที นะเพราะว่าตัวของจีนเนี่ยปกติค้าขายกับทางตะวันตกใช่ไหม มันก็ไม่มีเงินเข้าแล้ว ตะวันตกก็จะ sanction สักระยะหนึ่งเดือน2เดือนอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเกิดปัญหาภายในของจีนเองระบบการธนาคารจะวุ่นวายหมดเลยเหมือนรัสเซียปัจจุบันนี้นี่มีปัญหานะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องคำนวณให้ดีซึ่งผมเชื่อว่าจีนเนี่ย ไม่เสี่ยง ยังไม่เสี่ยงระยะเวลานี้แต่ว่าการที่ทางไต้หวันพูดจากวนประสาทอย่างเงี้ยมันก็จำเป็นที่พี่ใหญ่ต้องขยับตัวหน่อย นะครับว่าอย่าลืมว่ากองทัพเรือจีนเป็นเบอร์ต้นๆของโลกนะ เขาสหรัฐเนี่ยถึงจะเทคโนโลยีสูงยังไงก็ตามแต่จีนมีเรือเยอะ เขาส่งมาจำนวนมากแต่เป็นเรือเล็กเรือน้อยนะมันก็โอเคแหละ เรือเพิ่งมีแค่2ลำก็จริงแต่มันก็เมื่อเทียบกับไต้หวันแล้วนี่มันห่างชั้นกันเยอะ ก็ทำให้ไต้หวันเนี่ยจำเป็นต้องสงบหน่อย แต่ผมเชื่อว่าไต้หวันไม่สงบ แต่มันก็จะบอกอยู่เลยว่าเอาแน่จริงก็ มาลุยกันสินะครับไอ้วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการที่ไต้หวันจะชวนจีนทะเลาะกับสหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งจีนต้องไม่ทำไม่ทำไมก็ได้ที่จะไม่ให้สหรัฐเข้ามา อันนี้เป็นว่าเขาเรียกเป็นวาทศิลป์นะหรือเป็นศิลปะแล้วกันศิลปะยุทธนะของจีนว่าทำยังไงจะให้ไม่ลามปามถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสหรัฐมีแค่ตัวเขากับไต้หวันซึ่งเป็นไปได้ยาก แต่ว่าโอเคถ้าไม่เกิดการยิงใส่ไต้หวันนะ ถ้าไม่ยิงใส่ไต้หวันเลยเนี่ยไม่มีปัญหาก็ทำอย่างเงี้ย กวนๆไปเรื่อยแล้วก็มีเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็พยายามที่จะไปทำให้ประชาชนไต้หวันเห็นว่าโอเคถ้าอยู่อย่างนี้ไปนี่ลำบากแน่ต้องเปลี่ยนไปเป็นพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งดีกับจีนอย่างนี้ก็จบ ก็เป็นวิธีการที่ผมคิดว่า
ใช้วิธีทางการเมือง
ทางออก ใช่
ไต้หวันเองค่ะ
ใช่วิธีการนี้เป็นการเขาเรียก soft power มั้งนะคำพูดที่จริงก็คือมันไม่ใช่ physical ไอ้ war คือไม่ใช่ physical for power ไม่ใช่กำลังทางกายภาพ แต่ว่าเป็นกำลังทางด้านการเมือง ซึ่งวิธีการนี้สะดวกที่สุดสำหรับจีน และจีนก็มี พูดง่ายๆคือมีทรัพยากรพอเหลือแต่คนไต้หวันจะยอมไหม แต่ถ้าไต้หวันไม่ยอม แต่ความเห็นผมก็ยังแนะนำให้จีนอยู่เฉยๆไปก่อนตราบใดที่คุณยังออกพม่าไม่ได้ตราบใดที่ยังออกมาจากทะลุมาไทยเพื่อจะไปเอาน้ำมันไม่ได้เนี่ย แล้วเพื่อจะได้ไม่ต้องผ่านสิงคโปร์นะ เพราะสหรัฐเขาไปคุมตรงนั้นอยู่
อืม
มันไม่มีทางจะบุกไต้หวันได้ นะถ้าบุกแล้วไปไม่รอดแป๊บเดียวก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ